สวัสดีสบายดีทุกคน มื้อนี้เอา <coughs> มาพบกับหนุ่มอีกแล้วเด้อครับ มื้อนี้หนุ่มสิพามาหลิ้นแคมเซนะ แคมเซ แคมเซ แคมห้วยพี่น้อง ภาพบรรยากาศยามแลงๆ ตะเว็นยังใกล้สิตกดิน <laughs> มาดูครับเนี่ย ภาพบรรยากาศสวยงามนะครับ ยามแลงคือสุดยอดเลยนะ กำลังเดินมาครับเนี่ย มาดูเรือครับ เรือ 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 เขาจะข้ามกันอย่างนี้นะ แต่สามารถเอารถเข้าได้ เอารถจักรยาน จักรยานยนต์เข้าได้ครับ ใครเคยครับ ใครเคย ใครเคยผ่านครับเนี่ย จะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ นั่นเป็นอีกบ้าน
ໃຫ້ຈະຈື່ຢູ່ຕິ ເພິ່ນໃຫ້ເงิນເຂົາ
ເຂົ້າໃຈບໍ່ ຫຼືເຖົ້າ?
ແຕ່ຄົນນ້ອຍໆ ກຳມະກອນສອງຄົນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ເຂົາບໍ່ທັນເມືອຫັ້ນ. ຕານ້ອຍໆຫັ້ນເດ້
ເຈົ້າເຂື່ອນ.
ບໍ່ແມ່ນ ເພິ່ນເມືອແລ້ວ ຜູ້ເພິ່ນຫັ້ນ.
ຜູ້ໄປນຳເຈົ້າ.
ໂອ້ຍ ມີຜູ້ໜຶ່ງສອງຄົນຫັ້ນເມືອແລ້ວ.
ເອີ ຖາມເຂົາຢູ່ຫັ້ນ ເຂົາກໍຈັກແຫຼະ.
ຜູ້ຂັບລົດໄຖຫັ້ນບໍ່ແມ່ນໄດ້ໝົດສອງຄົນຫັ້ນ ມີສອງຄົນອີກ. ຕະວັນບໍ່
<laughs> โอเค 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 โอเค
ບັດເຈົ້າເດ້ ຄ່າເຮືອຂ້ອຍເດ້ ຄືບໍ່ໃຫ້?
ຄ່າເຮືອເຈົ້າສຸດເຈົ້າເອງແຫຼະ. <laughs> ภาพบรรยากาศครับ ส่งคนงานหนึ่งคนครับ บ้านเขาทางนู้นนะครับ วิวสวยนะครับ ยามแลงวิวสวยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ